สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเรอัล มาดริดกันบ้างนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่อยากพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับ ก็คือประเด็นเรื่อง 3 ประสานหรือว่า 4 ประสานของเรอัล มาดริดนะครับ BMV แล้วก็ plus ด้วย R ครับ ถ้าใครได้ดูเกมที่ซอนวิกครับมาดริดไปเสมอกับเรอัลมายอร์ก้า1-1 นอกเหนือจากผลการแข่งขันจะน่าผิดหวังแล้วเนี่ย เรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายต่อหลายคนก็ถือว่าน่าผิดหวังเช่นเดียวกัน อันเชล็อตตินี่โกรธควันออกหูเลยครับ บอกว่าเราเสมอได้นะ แต่ไม่ควรเสมอด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ทีมขาดความสมดุลอย่างมากเลยนะครับ ความสมดุลที่คาร์โล อันเชล็อตติพูดถึงก็คือ ความสมัครใจในการเล่นเกมรับครับ4ตัวรุกที่ลงไปครับโรดรีโก้ โกเอสนะครับวินิซิอุส จูเนียร์ เคลียน เอ็มบัปเป้ จู๊ด เบลลิงแฮม ดูเหมือนว่าจะมีปัญหา เพราะว่ามีสื่อนะครับแคปภาพออกมาว่าในหลายๆจังหวะของเกมกับมายอร์ก้าเนี่ยนะครับ ทั้ง 4 คนไปกองรวมกันอยู่ทางฝั่งซ้ายหมดเลยครับ และคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หลังจากจบเกมเนี่ยปรากฏว่ามาดริดขึ้นเกมรุกทางฝั่งซ้ายเนี่ยถึง 52% เลย หลายคนอาจจะมองว่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอาจจะยังไม่เข้าขา แต่มีนักวิเคราะห์นะครับของสื่อสเปนเนี่ยเขามองว่าอันเนี้ย มันคือจุดเริ่มต้น ของปัญหาแล้วครับ ย้อนกลับไปในเกมเปิดหัวของซีซั่นมาดริดลงเล่นในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพเจอกับอาตาลันตาและเอาชนะมาได้2-0 ด้วยฟอร์มการเล่นที่สวยงาม ทั้ง 4 คนเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนๆบอกโอ้โหเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างมาก นั่น เพราะว่านะครับ นักเตะทั้ง 4 คนเนี่ยรู้ครับว่าทั้งโลกจับตามองเกมนี้อยู่ พวกเขาจึงกดความเห็นแก่ตัว อีโก้ของตัวเองลงต่ำ ไม่พยายามที่แสดงออกมา แล้วก็เล่นออกมาโดยที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวครับ แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่า นักเตะซูเปอร์สตาร์นักเตะที่เก่งระดับเนี้ย ไม่สามารถที่จะกดความเห็นแก่ตัวหรือซ่อนมันปิดบังมันไปได้ตลอดรอดฝั่งครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องแสดงตัวตนออกมา และนั่นครับเราก็เริ่มได้เห็นแล้วในเกมกับเรอัลมายอร์กาไม่มีใครขยับออกจากพื้นที่ฝั่งซ้ายเลย เพราะรู้ว่าตรงนั้นเป็น combination ที่สำคัญและจะเอื้อโอกาสให้พวกเขาสามารถที่ยิงประตูได้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์นะครับลูกหนังที่สเปนเนี่ยมองว่า มันเริ่มที่จะเป็นปัญหา และ ถ้าใครตามข่าวนะครับอาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่แต่มีข่าวออกมาเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับว่าทีมงานประชาสัมพันธ์ของโรดรีโก โกเอสเนี่ยได้ไปโพสต์ใน Account WhatsApp ของเขานะครับ ว่าเฮ้ย BMV อ่ะจริงๆต้องบวกตัว R เข้าไปด้วย นะครับตัว R เนี่ยทำไมถึงไม่มี ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่า โรดริโก้ก็สำคัญนะแต่สื่อเลือกที่จะพูดถึงเบลลิงแฮม เอ็มบัปเป้ และก็วินิซิอุส จูเนียร์มากกว่า ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราไปไล่เช็คบทสัมภาษณ์ของ ทางคาร์โล อันเชล็อตติเนี่ย เราก็จะ detect ได้ว่าเขาพยายาม mention ถึงโรดริโก้ อยู่หลายครั้งและพยายามพูดถึงโรดริโก้ว่าเป็นนักเตะคนสำคัญครับ อาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ถ้า โดย ภาพรวมเนี่ยนะครับรวมๆสามารถตีความได้ว่าก็สำคัญไม่แพ้เบลลิงแฮมวินิซิอุส จูเนียร์และเอ็มบัปเป้เลย จุดนี้ครับมันก็สะท้อนให้เห็นครับว่า คาร์โล อันเชล็อตติก็มองเห็นสิ่งนี้เช่นเดียวกันและพยายามเกลี่ยออกมาครับให้โรดริโก้นั้นเข้ามาอยู่ใน scene เข้ามาอยู่ในสปอตไลท์เข้ามาอยู่ในความสนใจ พร้อมๆกับเพื่อนอีก3คน นักเตะทั้ง3คนอาจจะเป็นเพื่อนรักกันกอดคอกันไม่มีปัญหากันแต่เมื่ออยู่ในสนามครับทุกคนพยายามที่จะโชว์ผลงานของตัวเองออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยบางครั้ง มันทำให้ทีมนั้นเกิดปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดความสมดุลนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าคาร์โล อันเชล็อตติจะแก้ไขจัดการเรื่องนี้อย่างไรบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ใช่ปัญหาแต่ณเวลานี้สื่อที่สเปนกำลังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันในเกมนัดถัดไปครับว่า 4 ประสานนะครับ B MV plus R จะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเมื่อนั้นแหละครับเราจะได้เห็นว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่